ครับขอ นำท่านผู้ชมมาที่ช่องกินเที่ยว Chanel วันนี้ก็มี อีเวนต์จี้ใหม่มา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า จี้อะไรมา จี้ AI ปีศาจหลุมดำ ความสามารถ เมื่อตก หรือก่อสร้างอัปเกรดแลนด์มาร์ค ของฉัน 68% สร้างหลุมดำ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% เพิ่มค่าบันทางคูณ 4 เมื่อตกกับก่อสร้างสร้างหลุมดำ ก็เป็นจี้หลุมดำผสมกับจี้ ก้อนคูณ 4 เปอร์เซ็นต์จะลดลงมา 50% โอกาส 50% คูณ 4 จี้เก่าเอามาผสม เอามาผสมกัน อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหา อะไรบ้าง โห ประกาศยังไม่มา หาภาพเหมือน 4 ชิ้นเพื่อแลกเป็น จี้ S A AI ปีศาจหลุมดำ ก็มี สะสมแลก กล่องสุ่ม เครื่องราง S ก็มี ถุงมือหลุมดำไททัน โดนบอดี้การ์ดวิกตอรี่รองเท้าพับเพิลกาชาดับเบิลอุปกรณ์เขียนแบบ ผู้พิชิต รองเท้าป้องกัน แล้วก็บอลลูนปีศาจอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ ต้องหา A บวก ออร่าหลุมดำทั้งหมด ใช้ 2 อัน หา 2 อันเพื่อแลก ภาพเหมือน S 1 อันก็เท่ากับ 5 4 อัน 2 2 4 8 เท่ากับต้องหา ออร่าหลุมดำ 8 อัน โอ้ อะไรเนี่ย แสงเกียรติยศ อย่าบอกนะว่าต้องเติม เดี๋ยวดูก่อนเลย เอ๊ะ อันนี้มาจากไหนอะ อีเวนต์แสงเกียรติยศปีศาจหลุมดำ เมื่อแลก AI ปีศาจหลุมดำ S บวก สมุดอัญเชิญแสงเกียรติยศปีศาจหลุมดำ S สามารถรับแสงเกียรติยศพิเศษ หมดอัญเชิญได้ที่ร้านค้า อย่าบอกนะว่าต้องเติม โอ้ยังไม่มา ก็ประกาศ ประกาศก็ยังไม่มา ก็อีเวนต์นี้ก็อีเวนต์ใหม่นี้ก็จะมีประมาณนี้แล้ว ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วดูคลิปจบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย